นะคะ ที่นี่จอยคอยตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัวจอยคอยกับเราสิคะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สวัสดีค่ะตอสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ พบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมีสินค้าในเครือบริษัท Joy and Coin Corporation มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าในหมวดหมู่ของการเกษตรค่ะ มาเอาใจเกษตรกรโดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่อยากจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้ พลาดไม่ได้ด้วยในช่วงท้ายรายการก็จะมีผลิตภัณฑ์มาแจกกันด้วยนะคะ ตั้งใจชมตลอดทั้งรายการค่ะ แล้วก็ช่วงท้ายเตรียมโทรศัพท์ของคุณให้พร้อมนะคะ กดมาที่ 086-883-5858 เราแจกกันอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์มณีพันธ์แล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณชนินรัตน์ผลประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ชนินรัตน์ค่ะก่อนอื่นเนี่ยหลายคนอาจจะตกใจงงนิดนึงว่าเอ๊ะ สาวสวยผู้หญิงนะ แต่ว่ามาคลุกคลีเกี่ยวกับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรได้ยังไงนะคะ เป็นยังไงมายังไงคะพี่ชนินรัตน์ถึงมีผลิตภัณฑ์มณีพันธ์เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ค่ะก็มณีพันธุ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าตอนนี้เกษตรกรเนี่ยมีปัญหานะคะเกิดขึ้นมากมายเลยซึ่งเขายังแก้กันไม่ได้นะคะทีนี้มณีพันธุ์เนี่ยเราจะแบ่งเป็นอยู่2ผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์ที่1เนี่ยจะอยู่ในรูปของน้ำนะคะซึ่งเป็นในรูปของพวกจุลินทรีย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนผลิตภัณฑ์ที่2เนี่ยจะอยู่ในรูปของผงนะคะ
อืม
ซึ่งจะอยู่ในเรื่องราวของการที่ว่าเราจะไปเน้นเรื่องของการสร้างความแข็งแรงให้กับพืชนะคะทีนี้เนี่ยชนิดน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนื่องจากว่า
ค่ะ
ตอนนี้มันมีเรื่องของการเผาฟางเกิดขึ้นนะคะซึ่งมันทำให้หน้าดินเนี่ยเกิดการเสื่อมโทรมนะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้าวดีดเกิดขึ้นที่ทำให้ผลผลิตของเกษตรกรนี่คือลดลงไปนะคะเราก็เลยมาคิดกันว่าทำอย่างไรที่ใช้เกษตรกรเนี่ยเขาไม่เผาฟาง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าฟางข้าวมีประโยชน์เอาฟางมาทำปุ๋ยนะคะแล้วก็คือว่าถ้าเขาไม่เผามีคำถามกลับมาว่าถ้าไม่เผาเนี่ยเราจะให้เขาทำยังไงอะนะคะ
ค่ะเพราะปกติเกษตรกรเวลาปลูกข้าวเสร็จก็คือเหมือนเขาทำจนชินใช่ไหมคะว่าต้องเผาต้องเผาแต่ถ้าเผามันก็เกิดความเสียหายเกิดมลภาวะแล้วก็ไม่ดีต่อดินด้วยหลายอย่างค่ะ
ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะทีนี้คำถามนี้กลับมาทำให้เราต้องมาคิดว่าถ้าไม่เผาเราก็ต้องเอาฟางเนี่ยคือมาย่อยให้ได้แต่เกษตรกรบอกว่าเคยย่อยมาหมดแล้วแต่ว่า
อืม
มันไม่ทันกับการทำนาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นการจุดประกายที่ทำให้ เราเนี่ยต้องมาคิดกันว่าในเมื่อระยะเวลาเนี่ยมันยาวทำยังไงที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยมันทำงานได้ที่ว่าประสิทธิภาพนี่คือไวขึ้นนะคะก็เลยเข้ามาสู่กระบวนการปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามันต้องมีการคัดสายพันธุ์
อืม ค่ะ
นะคะก็เลยมีการคัดสายพันธุ์เกิดขึ้นแล้วก็เน้นเอาสายพันธุ์ที่มันมีประโยชน์จริงๆเลยนะคะที่จะเอามาใช้ในเรื่องของกระบวนการย่อยให้ย่อยได้สำเร็จได้ภายใน7วัน
อืก็เลยเกิดว่าเอาละจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีการคัดสายพันธุ์พิเศษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพิเศษใช่
เพราะว่าถ้าพูดถึงจุลินทรีย์นะปัจจุบันนี้ในท้องตลาดนะมีหลายผลิตภัณฑ์ที่บอกว่ามาจากจุลินทรีย์แต่ก่อนหน้านี้หลายๆปีย้อนกลับไปบางคนอาจจะนึกไม่ออกไม่รู้จักแต่ตอนนี้เกษตรกรรู้จักกันเยอะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องคัดอย่างมณีพันธ์เขาคัดพิเศษเลยคือเอาตัวที่ดีตัวที่ใช้ได้
ที่ดี ใช่ค่ะ
ออกมา
ออกมาค่ะแล้วก็ประมาณการว่าถ้าเราเอาเพียงแค่หนึ่งสายพันธุ์
ค่ะ อืม
แล้วก็เอามาทำงานมันเปรียบเสมือนคนทำงานคนเดียวเหนื่อยทำทุกอย่างเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานนี่คือมันย่อมไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นในมณีพันธุ์ของเราเนี่ยเราก็เลยมีการคัดสายพันธุ์ที่ดีมีประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
มารวมกันไว้เนี่ยจากการที่เรามีการเข้าไปทำเทสนะคะเขาบอกว่ามันมีมากกว่า 1,000 สายพันธุ์แต่ทีนี้เนี่ยตรงนี้ทำให้เกษตรกรเนี่ยจะได้จุลินทรีย์ที่ดีที่ว่าทำงานเป็นทีมนะคะแล้วก็ จุดประสงค์ที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าย่อยฟางอย่างเดียวมันจะต้องได้อย่างอื่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการคุมโรคหรือว่าจะต้องสามารถที่จะย่อยในเรื่องของข้าวดีดข้าวเด้งซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติเวลานี้ให้ได้ด้วยก็คือว่าทำลายทิ้งไปทุกฤดูกาลนะคะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเหมือนกับมีผลผลิตที่เขาลดลงไปเนี่ยสามารถที่จะต้องทยอยเอากลับมาได้ดินต้องเปิดด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของภาวะความร้อนใต้ดินอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องสามารถที่จะย่อยสลายสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นปัญหาที่เกษตรกรหลายๆคนเนี่ยอยากจะหาทางออก
ค่ะ
วันนี้มณีพันธ์มีคำตอบนะคะ กับมณีพันธ์หนึ่งที่บอกว่าเป็นจุลินทรีย์ค่ะ อันนั้นคือมีการคิดค้นพัฒนา
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะต่อยอดให้ถึงรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
คราวนี้กลับมาที่อีกหนึ่งอย่างที่บอกว่ามาเป็นชนิดผง
ค่ะ
อันนี้คือเกิดตามกันมาเลยเหรอคะ
ค่ะทีนี้เนี่ยเราก็คือมามองดูว่าณเวลานี้สภาพดินเสื่อมโทรมไปแล้วนะคะ
อืม
เราเปิดหน้าดินได้แต่ทำอย่างไรที่จะให้เกษตรกรซึ่งเวลานี้ใช้ปุ๋ยเคมีกันอย่างต่อเนื่องใช้กันเป็นจำนวนมากแต่ปุ๋ยมันเกิดการสูญเสียใช่ไหมคะ
อืม
เราก็เลยมีการ คิดในเรื่องของการที่ว่าทำยังไงที่จะให้ปุ๋ยไม่เกิดการสูญเสีย
ค่ะ
เราก็เลยนำผงแร่ธาตุตัวนี้มาเข้าขบวนการผลิตนะคะในกระบวนการของเราเนี่ยเวลาเอาไปคลุกเคล้ากับปุ๋ยที่เขามีการใส่ลงไปแล้วเนี่ยหมายความว่าพืชเนี่ย100
ค่ะ
บาทเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปให้พืชกินเนี่ยพืชจะกินแค่20
คือส่วนใหญ่บางทีไปตกค้างไม่ละลายไป
ค่ะ
เอาไปใช้ไม่ได้หรือบางทีดึงเอาไปใช้ไม่ได้
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ปัญหาอย่างนี้ทีนี้ตรงนี้20
ค่ะ
บาทพืชกิน80 บาททิ้งหมดเลย
เสียดายมากค่ะ
เกษตรกรทิ้งเงินคือไม่รู้ตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาคิดว่าทำยังไงที่20
อืม
บาทกินเสร็จแล้ว80 บาทเก็บ
อืม
ก็ตรงนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้โดยตรงเลยนะคะแล้วอีกประการหนึ่งเนี่ยเมื่อใส่ลงไปแล้วต้องไม่ทำลายดินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ผงมณีพันธุ์2ของเราเนี่ยจะเป็นตัวที่จะทำให้ดินไม่เสื่อมโทรมแล้วสามารถเก็บปุ๋ยไว้เพื่อกินได้ในเวลายาวๆนะคะคือหมายความว่า รากมีการกระตุ้นเพื่อต้องการกินเมื่อไหร่ก็คือมีกินทันทีแล้วก็เน้นว่า องค์ประกอบของเขาเนี่ยมันจะต้องทำยังไงที่ว่าเมื่อพืชเนี่ย เหมือนกับว่าดูดขึ้นไปแล้วมันจะต้องทำให้พืชแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราจึงตั้งชื่อว่าผงสร้างภูมิคุ้มกันพืชมณีพันธุ์2เพราะว่าเมื่อเราคลุกเคล้าปุ๋ยใส่ลงไปในดินปั๊บพืชดูดกินขึ้นไปต้นจะแข็งใบจะตั้งหนาสากความต้านทานโรคจะสูงมากๆเลย
ค่ะ โอ้โห เรียกว่าแบบเอาไปใช้ได้เลยในการแก้ปัญหานะคะ
ค่ะ
ทั้งสองผลิตภัณฑ์ที่มีการคิดค้นแล้วออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากทางมณีพันธ์เนี่ยก็ตอบโจทย์เกษตรกรแล้วนะคะ ในภาพรวมนะคะ รวมถึงคุณยังมั่นใจ อันนี้อยากจะให้คุณชนินรัตน์ช่วยเน้นสักนิดหนึ่งว่ามีการพัฒนามีโรงงานถูกต้องทุกอย่างเพราะส่วนใหญ่ในเกษตรกรนะคะ เวลาจะเปิดใจรับอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
ในการแก้ปัญหา
ค่ะ
ฟังเนี่ยสนใจ แต่บางคน
ค่ะ
ยังกลัวอยู่ยังกังวลอยู่จริงไหมใช้ได้หรือเปล่ามีมาตรฐานขนาดไหนคะค่ะ
ค่ะ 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 คือของเรานี่นะคะเราก็ในเรื่องราวของจุลินทรีย์นะคะเราก็มีการส่งเข้าไปทำเทสนะคะอยู่ในคณะวิทยาศาสตร์กลุ่มจุลชีวะของม.เกษตรศาสตร์นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการรับรองออกมาว่าเชื้อของเรามีการคัดสายพันธุ์จริงนะคะแล้วก็มีสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าตรงกับที่ว่าสิ่งที่ต้องการคือหนึ่งมันต้องย่อยให้ได้ภายใน 7 วันแล้วก็ต้องสามารถจัดการโรคที่มันเกิดโรครากเน่าโคนเน่ายืนต้นตายโรคเหี่ยวโรคยุบจัดการได้นะคะเหมือนเราดีท็อกดินแล้วก็สำคัญที่สุดนี่คือ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องของอาการเข้าเมาฟางหรือว่าภาวะความร้อนใต้ดินต่างๆจะหมดไปเพราะว่าตัวนี้พอใส่ลงไปแล้วปั๊บจะทำให้กระบวนการย่อยสลายนี่คือย่อยได้สำเร็จหมดเลย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แล้วก็มีการรับรองจาก ที่เราส่งเข้าไปในเรื่องของความปลอดภัยก็คือจากกรมวิชาการแพทย์ว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสัตว์นะคะก็คือว่าใช้แล้วนี่คือรับรองความปลอดภัยแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดโรคด้วย
ค่ะ นี่นะคะปลอดภัยถูกต้องผ่านการตรวจสอบให้คุณมั่นใจและไว้วางใจได้เลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราเห็นภาพรวมละกับผลิตภัณฑ์ของมณีพันธ์นะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะอยากจะทราบแล้วล่ะว่าเจาะลึกแล้วแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เวลาเอาไปใช้ทำยังไงนะคะแล้วก็ช่วย แก้ปัญหาบางทีเนี่ยแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาเจาะลึกกันนะคะในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของมณีพันธ์ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
โอกาสดีๆที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy & Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy & Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆแค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า 10,000 รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy & Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy & Coin กับเราสิคะ เอาละค่ะ กลับมาต่อกันนะคะ กับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ที่เราจะเจาะลึกกันเลยนะคะ นั่นก็คือมณีพันหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเป็นจุลินทรีย์แก้ปัญหาให้เกษตรกรต่างๆเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปเผาเขาเรียกว่าอะไรนะคะตอซังข้าวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีปัญหามาก อันนี้วิธีการการแก้ปัญหามันทำงานยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าสามารถแก้ได้แม้กระทั่งข้าวดีด
ค่ะ
อันนี้ได้ยินบ่อยแต่บางคนเกษตรกรบางคนทราบบางคนก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่ามันคืออะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะก็หน้าที่ของมณีพันธุ์เนี่ยนะคะถ้าพูดกันแล้วเนี่ย เราอยากจะบอกว่าเขาเป็นอะไรที่จะมาจัดการเรื่องโครงสร้างดินนะคะจะไปเขาเรียกว่าคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับแผ่นดินเมื่อก่อนนี้สมัยปู่ย่าตายายเราเนี่ยเมื่อก่อนนี้วัวควายกับคันไถใช่ไหมคะไถนา
ค่ะใช่
เขาทำไมสามารถปลูกข้าวได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยใต้ดินเนี่ยปุ๋ยมันสร้างได้เองอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ย
อืม อ๋อ
ขบวนการเหล่านั้นเนี่ยปัจจุบันนี้มันหาไม่เจอแล้วเพราะปัจจุบันต้องใช้ควายเหล็ก
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าควายกับคันไถมาไถเนี่ยควายร้องไห้แน่นอนนะคะเพราะว่าสภาพดินมันเกิดการเสื่อมโทรมเพราะเมื่อก่อนเราปลูกเพื่อการบริโภคแต่ปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราจะเน้นในการปลูกเพื่อการพาณิชย์เป็นหลัก
ค่ะ อืม อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการแข่งขันเกิดดินไม่มีการพักเลยมันเกิดการเสื่อมโทรมก็ต้องพึ่งพาปุ๋ยที่พอใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันก็ทำให้ทำไมคะการพักดินไม่เกิดขึ้นการฟื้นฟูดินไม่มีมันก็ทำให้สภาพดินนี่คือจืดไปยิ่งอัดปุ๋ยต้นทุนยิ่งสูงขึ้นแล้วก็ประการสำคัญที่สุดเนี่ยภาวะพืชไม่กินปุ๋ยมันเกิดขึ้นจากดินมันเสื่อมโทรมทีนี้ตรงนี้เรามาเน้นว่าทำอย่างไรที่จะเอาธรรมชาติมันกลับคืนมา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็คือว่าเราก็ต้องเน้นว่าฟางข้าวมันมีประโยชน์นะคะเราพูดกันแบบชาวบ้านก็คือว่าวัวควายเนี่ยกินฟางกินหญ้าทำไมตัวใหญ่เพราะว่าอะไรคะในฟางมันมีในเรื่องของธาตุอาหารสูงมากๆเลยว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
NPK ธาตุรองธาตุเสริม
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของ